สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ นี่คือโคนต้นมะพร้าวค่ะ โคนต้นมะพร้าวที่ Sayrung เก็บลูกไปกินคราวที่แล้ว แล้วก็เขาก็ให้จุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวมาค่ะ ตอนนี้ Sayrung จะเอาจุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวถังใหญ่นะคะ มาบำรุง มาบำรุงต้นมะพร้าวเพื่อให้เขาให้ผลผลิตเราอีกค่ะ ตอนนี้มะพร้าว Sayrung กำลังติดลูกเล็กแล้วนะคะ เห็นไหม เนี่ยค่ะกำลังติดลูกเล็กแล้ว เยอะหลายทลายเลยค่ะ หลายทลายเลย Sayrung ก็เลยจะเอาจุลินทรีย์มะพร้าวขวดใหญ่สุดนะคะ มาเป็นรางวัลให้กับคุณมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขย่าหน่อยเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็เปิดค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยว Sayrung จะเอาจุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวค่ะ อันนี้คือ เอ เอ็ม ที่จะมาขยายต่อรอบหน้านะ นี่ค่ะ เอาจุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวลดรอบโคนมะพร้าว เพื่อที่จะเป็นรางวัลให้สำหรับคุณมะพร้าวค่ะ มันหนักมากเลยอ่ะคุณ มันหนักมากสิลุงใช้วิธีลากนะ นี่ค่ะ เนี่ยรอบโคนค่ะ สิลุงก็ลากไป มือกล้อง นี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเปลือกมะพร้าวหลุดออกมา ปิง นี่ค่ะ จุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวใส่เข้าไป เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ขยายต่อให้เขารอบหน้า ปึ๊บ นี่ค่ะ ลดไปเลย ลดไปเลย นี่ลดทรงโคนนี่ ลดไปเลย นี่เห็นไหม ลดไปใกล้ๆนี่แหละ ไม่ต้องลดไปไกลหรอก เห็นปะ นี่เปลือกมะพร้าวเหลือเพียบเลย นี่ค่ะ ของเขาต้องเอาคืนเขา เขาต้องได้ขวดใหญ่สุดค่ะคุณ จุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวก็ต้องเอารสมะพร้าวค่ะ <laughs> เรียบร้อยหมดแล้ว Sayrung ก็จะเอา อี เอ็ม นะคะ เอา อี เอ็ม ใส่ต่อ เพื่อที่จะขยายไว้รอบหน้า เดี๋ยวนะ โอ้ย กล้องมันก็ตั้งขาได้อยู่นั่นแหละ แต่ Sayrung ขี้เกียจตั้ง โอเค นี่ค่ะ เราจะเท อี เอ็ม ลงไปค่ะ เพื่อที่จะหมักต่อรอบหน้า ทำไมถึงต้องใช้ อี เอ็ม รู้ไหมคะ เพราะว่าอันนี้ Sayrung ทำมาสองสัปดาห์นะ จุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวเขาไม่ค่อยมีแก๊สค่ะ เขาไม่ค่อยมีแก๊สมันจะทำให้เกิดกระบวนการย่อยสลายช้า เนี่ยค่ะ ก็เลยจะต้องใช้ อี เอ็ม เป็นตัวช่วย ตอนนี้สายยางอยู่แถวนู้น อยู่ไกลๆนู่น ตอนนี้ก็เท อี เอ็ม หมักไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยว Sayrung วนเอาน้ำมาเติมให้เขาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตั้งไว้เนี่ยค่ะ ตั้งไว้กับขวดไอ้นี่แหละ โอเคไหม ไปค่ะ เรียบร้อย เอาจุลินทรีย์เปลือกมะพร้าว มาบำรุงลูกมะพร้าวค่ะ ติดลูกแล้วค่ะ ติดลูกหลายทลายเลย แล้วก็มีออกดอกอยู่ทลายหนึ่งเดี๋ยว Sayrung ให้ดู เห็นแล้วชื่นใจค่ะ ชาวสวน นี่ เนี่ยค่ะ มะพร้าวของสายรุ้งกำลังออกดอกอยู่หนึ่งทลายเห็นปะ เห็นขาวๆไหม นั่นนั่นกำลังออกดอกอยู่หนึ่งทลาย ตอนนี้เขาได้รับการบำรุง ด้วยจุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวเห็นปะ ได้รับการบำรุงด้วยจุลินทรีย์เปลือกมะพร้าวแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ